ครับผมลองตักเบิ้งเด้อพี่น้องนี่เมื่อกี้นี่ บ่ฮู้ว่าได้จักตัวเฮือน นี่ครับผม จักตัวเนาะพี่น้องเอ้ย ลองตักเบิ่ง แต่ว่ากุ้งขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่า มันเห็นแสงไฟมันสิลงน้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยพี่น้องเขาจะเบิ่ง นี่เนาะเนาะเนาะ คือยากแท้ แต่ว่าขึ้นแท้แน่นอนครับ บ่ได้สั่งภาพเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งเลย นี่ครับผม ตักมาเมื่อกี้พี่น้องนี่ เบิ่งรอบแรกแล้วกุ้งขึ้นอยู่พี่น้อง นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมเนาะพี่น้องเลย เห็นแสงไฟมั้ง นี่ครับผม สามตัวครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนตักผมไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเมื่อกี้กุ้งมันเห็นไฟมันลงไว้ครับผมนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ครับผม โอ้ย คุณขากล่อง นี่พี่น้องในซี่ตัวแล้วครับผมนี่ นี่ครับหากินตอนขึ้นเจ้าพี่น้องเด้อนี่ผมซุ่มตักเอาพี่น้อง สี่ตัวแล้วครับผม รอพันเดือนอยู่พี่น้องพันเดือนยังพันมาอยู่ ในสี่ตัวแล้วครับ นี่ครับผม มองสองก็ได้สี่ตัววันนี้ครับ ตอนแรกนี่พี่น้องน้ำกำลังลงครับผมนี่ นี่ครับผมนี่ น้ำกำลังลงครับผม ในพันเฮายังบ่ทันมาอยู่พี่น้อง
ทำไมมันไม่
นี่ครับผม
มันไม่อยากทำของพี่ทิพย์มันเหมือนกับงานกลางคืนอะไม่ใช่เวลา ผมแบบผมแหละเมียทิ้งมันก็ทำกลางคืนนี่แหละ
สี่ตัวแล้วครับพี่น้องเอ้ย
มันไม่อยากทำมันบอกตั้งนานแล้วแหละ
นี่ครับ
นี่มันบอกพ่อไป
นี่แหละครับพี่น้องสี่แต้มนี่พี่น้อง
ช่วยน้าขับรถที่ต่างจังหวัด
ถือว่าผม
แต่ตามจริงมันไปทำที่เก่าละ
มาให้ตามคลิปพี่น้องให้เราได้เบิ่งคือเก่าแล้วผม
มันที่เก่าขับ Messenger
ตอนเช้าเฮาก็ได้แล้วครับสี่ตัว ตอนแรกเฮาก็ได้อีกสี่ตัวได้พี่น้องเด้อ นี่ครับผม แต่ว่ากุ้งมันไวครับพี่น้อง น้ำลง
ก็พอได้อยู่
แห้งพี่น้องครับนี่ครับผมมา
ได้ 13,000
นี่ครับมาถ่ายบรรยากาศพี่น้องเขาได้เบิ่ง
13,000แล้วก็ค่าสึกหรอค่าน้ำมันอีก6,000
ที่กรอบมาใช่ไหม
ที่ใช่พอมาติดไหม
นี่ครับผม เมื่อกี้ผมส่องไปแล้วพี่น้องรอบหนึ่ง เห็นกุ้งขึ้นอยู่ครับผมแต่ว่า มันถึกไฟเฮามันก็รีบลงยังไวเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว หลังๆมาไม่ค่อยถาม
ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องได้เยอะสี่แต้มพี่น้อง ตอนสองเขาได้สี่ตอนแรกเขาก็ได้สี่แต้มพี่น้อง เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปครับว่าสิมันประมาณเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับผม มองเฮากักปลาคือเก่าเราพี่น้องนี่ครับนี่ สมมุติว่าอะไรครับพ่นนี่มองเฮาหาปลาพี่น้องเด้อนี่ มองกัก ด่างกักแหห้อยพี่น้องนี่ มองกุ้งขึ้นแล้วคือเก่าเราพบนี่ น้ำลงกำลังลงพี่น้อง ผมน้ำลงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับผมขอบปูน ปั้นเดือนยุงถึงพี่น้อง ย่างไปแล้ว ตอนนี้น้ำลงครับผมก็ถือว่าได้อยู่พี่น้องได้สี่แต้มอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ ห้องสองเขาก็ได้สี่แต้ม คืนนี้เขาก็ได้สี่แต้มเพื่อเก่าครับผม นี่ครับ สี่แต้มเพื่อเก่าครับพี่น้องเอ้ย ถ้ารออีกรอบดึกเด้อพี่น้องเด้อสองนี้น้ำลง รอน้ำขึ้นกับน้ำขึ้นอีกกุ้งก็จะขึ้นน้ำพี่น้องน้ำลงก็จะลงน้ำครับผม เอามาลุ้นกันต่อไปครับ ว่าสิคือบ่น้อพี่น้องเอ้ย ที่รอคอยมานาน ถึง7-8 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย รอมาดนครับผม ตะกี้ผม บ่มีกล้องบ่มีโทรศัพท์ถ่ายรูปบ่เป็นพี่น้องกุ้งขึ้นหลายคักพี่น้องเอ้ย แถวนี้ ตักรอบหนึงรอบหนึงเนี่ยทีละโล2 โลได้พี่น้องเด้อกุ้งกลางๆครับผม ลุ้นกันต่อไปครับ พี่น้องครับ รอรุ่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องตรงนี้น้ำกำลังลงครับผม ครับผม นี่ครับบางคืนนะมาส่องกุ้ง บางคืนนี่พี่น้องเด้อ พออยู่ครับ ตัวได้คือเก่าแล้วพี่น้อง นี่ครับ ผลงานครับผลงานมาคืนนี่พี่น้องมาตอนเช้ามาส่องอยู่พี่น้องได้ จับบ่ได้ครับมันดื้อ นี่ครับ มันเป็นอยู่พี่น้อง นี่ครับผม ไอ้ซีโตคือเก่าครับ แต่ว่าต่างคนต่างหาเด้อพี่น้อง การเดือนก็ได้อยู่ ชั้นชัยก็ ใช่ก็ได้คือกันพี่น้อง นี่ครับผม สุดเดียวอะไรซีโตคือเก่า แต่ว่าก็พออยู่ครับแต่ตักบ่ได้กุ้งมันไว้แห้ง นี่ครับผม น้ำกำลังลงเด้อพี่น้อง ครับ น้ำกำลังลงครับผม นี่ครับเจ้าพระยาครับพี่น้อง กันปลาเข้ามาเขาก็กักเอาก็สิได้คือเก่าครับผม นี่ครับมันเก่าเท่านี้ ที่เก่าเวลาเดิม กันกุ้งขึ้นเขาก็มาตักเอากุ้งพี่น้อง ก็พอได้กินแล้วครับผม ครับผม คลิปนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องอีสานอยู่กรุงก็มาถ่ายตอนหากุ้งแต่เมื่อคืนเลยพี่น้อง พอตอนเช้า ถึงตอนเช้ามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ถือว่าหมานที่เก่าแล้วครับผมไปสี่แต้มครับผม มันขึ้นกุ้งบ่ค่อยขึ้นครับ พันเดือนก็หาของพันเดือน ผมหา แถวนี้แหละพี่น้องบริเวณแถวนี้แหละ ครับผมเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจ ให้น้ำเนี้ยได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับขอพิษปอดเถอะพี่น้องเลย